สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา 1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด -19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 29 สิงหาคม พันตำรวจตรีชัยณรงค์ จิตต์สุนทร สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมร้อยตำรวจเอกดอกรัก สาโรจน์ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยา นำกำลังร่วมกันจับกุมผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนทำร้ายร่างกาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดภายในซอยวัดบุญกัญจนาราม หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ผู้ก่อเหตุคือนายจักริด พะเลียง อายุ 20 ปี พนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น พร้อมอาวุธปืนวินกันแปลง ขนาด .32 มม. พร้อมเครื่องกระสุน สืบเนื่องมาจากมีเยาวชนอายุ 18 ปี เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน ว่าถูกก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงขู่ และทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุได้แจ้งความร้องทุกข์ให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมคนร้าย เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังไปจับกุมผู้ก่อเหตุได้ พร้อมของกลางดังกล่าว สอบถามผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง โดยเล่าว่าปกติเป็นคนชอบอาวุธปืนอยู่แล้ว จึงได้ติดต่อซื้อขายผ่านทาง Facebook ในราคา 8,000 บาท ก่อนเกิดเหตุคู่กรณีได้เบิ้ลเครื่องใส่ทำให้ตนเองไม่พอใจ ประกอบกับความกลัวจะโดนทำร้าย จึงยิงปืนลงพื้น ไม่ได้คิดจะยิงใส่ใคร จนกระทั่งมาโดนจับดังกล่าว เบื้องต้นได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ แจ้งข้อกล่าวหา มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป